บอสโจโยมนินทร์ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโพสต์เตือนครับ
ค่ะ
เตือนครับผมเตือนอีกแล้วนะครับอ่าเกิดอะไรขึ้นก่อนอ่ะก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงโพสต์ของบอสโจว่าบอสโจโพสต์ว่ายังไงขออัปเดตคิวงานของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนนะครับวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่ข้างปั๊มปตทนวนครตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับอื
เตือน ค่ะ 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 ค่ะ
ม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงค่ะ
อือหือ เต็มวง เลิศ
ก็คือช่วงนี้ on tour กรุงเทพค่ะแล้ววันนี้ก็วันแรงงานก็คือหมอลำไป
ใช่ เมื่อวานก็ อืม
เข้า on tour กันหลายๆวงเลยเนื่องจากวันแรงงานก็เป็นวันหยุดเนาะ
อือหือ อืม อืม
ของชาวแรงงานแล้วก็ชาวแรงงานส่วนมากก็อยู่ในพื้นเพภาคอีสานค่ะที่เข้าไปทำงานในเมืองกรุง
จริง ครับ อือหือ
แล้วก็เหมือนกับหมอลำเนี่ยไปสร้างความสุขความสนุกแล้วก็ไปให้กำลังใจอ่ะพี่น้องอีสานด้วยกันด้วย
ตอนนี้หมอลำทุกๆวงนะครับกระจุกกันอยู่ทางกรุงเทพหมดเลยนะตอนนี้นะสิ้นเดือนเนี่ยกระจุกอยู่นู่นหมดเลยทุกวงเกือบทุกวงเนาะทั้งหมอลำใหญ่หมอลำเล็กหมอลำซิ่งอยู่นู่นหมดเลยตอนนี้ชาวกทมกำลังอิ่มเอมกันเลยนะ
ค่ะ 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 ก่อนหน้านี้ก็หลายวง ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วเมื่อวานนี้นะครับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงอยู่ที่แถวแถวอ่อนนุช
ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นเราก็ได้ชมคลิปชมภาพบรรยากาศเยอะแยะมากมายเลยครับว่ามีแฟนคลับเข้าไปกันเต็มเลย
ค่ะ
ปราบเซียนอีกแล้วสนามปราบเซียนอีกแล้วบอสโจก็คือทุบสถิติอีกแล้ว
ค่ะ
อ่า แล้วหลังจากนั้นนะครับจะเห็นโมเมนต์ที่ว่าทุกคนลงจากเวทีหมดแล้วแล้วเหลือน้องอุ๋งอิง
อืม
ส่งแฟนคลับแล้วแฟนคลับยังเต็มหน้าเวทีอยู่เลยถ่ายรูปกับอุ๋งอิง
ค่ะ
เพราะว่าบางคนนะตอนที่อุ๋งอิงออกมาโชว์เขาเข้าไม่ถึงไง
ค่ะ
เพราะจะมีทั้งเพราะจะมีทั้งแฟนคลับเข้ามาเต้นหน้าเวทีบ้างแฟนคลับเข้ามาถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ยคนก็เลยเข้ามาไม่ถึงแล้วพอทีนี้หลังจากจบงานแฟนคลับบางส่วนกลับไปศิลปินมาลงเวทีแล้วแล้วเหลืออุ๋งอิงอยู่บนเวทีแฟนคลับก็ทยอยเข้ามาถ่ายรูปมาใกล้ชิดกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ
คนเยอะ ค่ะ ค่ะ ทยอยเข้ามาแฟนคลับ ค่ะ
จนล่าสุดอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็ได้เคลื่อนไหวได้โพสต์ส่งงานอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงน้องบอกว่าส่งงานวันนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูหักแพงหลาตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังหักแพงหลาอยู่ตลอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้า
ค่ะ
ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มป๋าหลามือนี้หลามีความสุขอีหลีจ้าขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาขอบพระคุณโอกาสดีๆจาก เดี๋ยวนะจากผู้ใหญ่ใจดีทุกคน
โจ้ค่ะอืม
ที่สนับสนุนหลาขอบพระคุณพ่อโจเมนุษยาสุภาพลุงอำนาจวงสาวหน่อยที่มอบโอกาสให้หลาขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ที่หักแพงหลาเด้อจ้า แฮชแท็กมีบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิงแฮชแท็กแม่หมูกทม
ค่ะ ค่ะ
มีแม่เม
ค่ะ
อยุธยาแม่ราตรี เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามแม่กาญจนาพ่อสมบูรณ์พ่อคำพาแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงแม่แสงเดือนแม่ยะพาอ่า
ค่ะ
แล้วก็แม่พิมพิกุล
ค่ะ
พ่อลีพ่อบัวพันธ์
พ่อยาใจแม่ศรีประภาแม่มุทิตา
แล้วก็อ่า อืม
แม่ แม่แม้ว ค่ะ พ่อโจเมืองน้ำดำ พ่อยาใจ
อือหือ
พ่อท็อป พี่ต้นข้าว แม่ฮัก เอฟ ซี ลิงน้อย
อืม
แม่นิธินาถ แม่ลำดวน พ่อติ๊กสมุทรปราการ พ่อวินัย พ่ออู พ่อสมชาย แม่นาง พ่อเชิด แฮชแท็กมาลัยหน้าเวที ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้หลาและกะสิ่งของมากมายที่มอบให้หลาด้วยจ้า อีหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้า
อืมอุ้ยมาอะไรเต็มเลยป๊าดพี่น้อง
อีกแล้ว เนาะเต็มอีกแล้วคือมันเป็นภาพที่เราได้เห็นทุกวัน
เป็นศิลปินที่แทบจะแบบเป็นคนเดียวเลยในตอนนี้ที่ได้รับมาลัยแบบนี้ทุกวันพี่น้องครับ
แล้วเราก็รู้สึกแบบ ค่ะ ลูกสาวแห่งชาติ
อืมเนาะ
แฟนคลับ เอฟ ซีก็คือรักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิงนะคะ
ลูกศิษย์ อืม
ด้วยความเป็นน้องอุ๋งอิงนี่เลยไม่ต้องปรุงแต่ง
อืม ครับ
ค่ะ
อ่ะมาทีนี้มา
แล้วอุ๋งอิงก็
อืม
ขึ้นก่อนใครลงทีหลัง
อุ้ย แต่เมื่อวานนี้อุ๋งอิงสวยมากเลยนะ
สไตล์นี้เลย สวยๆค่ะ
ชุดสีชมพูชุดเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดเนาะหาก่อนสวยสวยสวยลุคเมื่อวานเราชอบเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมันเสียไปใส่ไป
ค่ะ ทางน้องอ่าออกมาโพสต์อยู่ว่าคืนนี้เจอกัน
ใช่ไหม
ค่ะ เป็นชุด
ห่วยชุดแต่ละ
เพจน้องอุ๋งอิงนะคะ
เดี๋ยวเปล่าเด้อ
เฟซผู้ผิดค่ะ
เมื่อกี้กดเลยพี่น้องมันเลยหาย
ค่ะ ก็บอกมาให้กำลังใจเยอะๆ
นี่ชุดนี้น้องจ๋าสวยมาก
น่ารัก
สดใสอ่ะ
วัยแบบว่าน่ารัก สีชมพูจะออกแบบว่าอ่อนหวานค่ะ
อืม เออสวยเนาะชุดสวยด้วยเราชอบสไตล์ชุดอ่ะเนาะ
สวยๆค่ะ แล้วมาแมทช์กับการแต่งหน้าโทนเดียวกันกับชุดอ่ะ
เออ เออสวยจัง สวยจังเออชอบลุคนี้จัง
นี่ก็น้อง ไม่น้องก็ด้วยความดูแลตัวเองเป็นสาวขึ้นแล้วก็ด้วย
อืม
อ่า
อุ๊ยเราชอบลุคนี้จัง
ค่ะ ด้วยหลายๆอย่างลงตัวมากช่วงนี้จริงๆ
เนาะสวยดีเนาะ อืม
แล้วเราก็จะได้พบอุ๋งอิงในเวอร์ชั่นที่สวยขึ้นไปอีกแน่นอน
อือฮึ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ระดับพรีเซนเตอร์คลินิกกังนัมแล้วเนาะค่ะ
อ่าแล้วล่าสุดนะครับมีหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วฉากหมอลำเพลินสาวสาวน้อยลำเพลินโชว์
ค่ะ มาแนวแปลกอีกแล้วนะคะ
พี่น้องครับ
ไม่เหมือนใคร
ฉากเปิ้ลแหมคือแบบความละเอียดละเอียดยิบเลยนะอ่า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 อย่าฟัง <laughs> คือละเอียดยิบเลยนะเพชรอ่ะ ป๊าดติดเพชรละเอียดยิบ
คือถ้าขึ้นใส่กับแสงไฟเปาโจ้
เนาะแล้วไฟสาวน้อยนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องไฟเขาขึ้นชื่อเรื่องไฟในการส่องฉาก
ค่ะ
ป๊าดเพชรเมสาวสี
สีบริยมตาสีบัดนี้เฮา
อู้ก็คืออลังการเลยเลยเห็นตั้งแต่พูดแหละห้าโลนู่นแหละสิบกิโลห้ากิโลมองมาแต่ไกล
เออ ค่ะ เนาะ แต่นะตอนนี้ก็คือแสงสุดยอดแล้วนะเวลาไฟพรึบขึ้นเงี้ยแต่ก็เราก็คือขอชื่นชมอย่างหนึ่งเวลา
อืม เนาะ อืม
เพลงชุด
อืม
เพลงกับชุดกับไฟเนี่ย
อืม
มันแมทกันมากๆเห็นไหมช่วง
อืม
พระเอกวัดศิวดลที่เราขึ้นโชว์เป็นแบบร้อนแรงไฟก็สีแดงชุดสีแดง
อืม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  เนาะสวย
แล้วไฟสาดเข้าไปเป็นสีแดงแบบร้อนรุ่มเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆพอมาเป็นนางเอกออมแอมเนาะก็เป็นไฟอีกแบบหนึ่งที่เป็นรูปแบบอ่อนหวานอ่อนช้อยเงี้ยก็
อืม อืม ครับ อืม อืม
โอ้โหน้องอิงก็อีกสไตล์หนึ่ง
สวยอืม
คือไฟเนี่ยปรับตามเพลงได้เลิศมากขอชื่นชมค่ะ
ครับผม แล้วล่าสุดนะครับบอสโจโยมนินทร์ได้เคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ที่ออกมาเตือน
บอกว่า โลกโซเชียลมาเร็วและแรงต้องบริหารความเด่น ความโด่งความดังให้ได้
ค่ะ
ใจต้องนิ่ง ปักหลักให้แน่น ดังวันแรกที่ตั้งใจมานะลูกๆขอให้ทุกคนสมหวังดั่งใจปอง
ตั้งใจมานะลูกๆ
พ่อโจกสิดูแลเบิ่งแย่งในส่วนโซเชียลตุ้มลูกตุ้มเต้าให้ดีที่สุดอ่าบอสโจก็ได้ออกมาพูดนี่แหละบอกว่าในโลกโซเชียลเนี่ยมาเร็วมาแรงก็ต้องบริหารความเด่นความโด่งความดัง ให้ได้
ใจต้องนิ่ง
และอีกสำคัญคือใจต้องนิ่ง อืม
ใจต้องนิ่งคือไม่หวั่นในกระแส
อืม เนียนไม่หวั่น
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าหวั่นไหวด้วย
อืม
เนาะอย่าหวั่นไหวให้หนักแน่นแล้วก็พยายามอ่ะเรามาวิเคราะห์โค้ดโค้ดเลยนะ
ค่ะ
พยายามที่จะ เขาเรียกว่าโปรโมตตัวเอง
ค่ะ
ใช้สื่อโซเชียลที่มีให้ใช้ฟรีเนี่ยให้เป็นประโยชน์ที่สุด
ค่ะ
ทุกคนเข้าถึงสามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครสร้างตัวตนตรงนี้ได้แล้วก็สามารถบริหาร กระแสของตัวเองเนาะไม่ให้มันหายไปอ่ะ
ควบคู่ไปกับกระแสของวงต้องไปคู่กันเหมือนการสนับสนุนวงแล้วก็วงก็จะสนับสนุนศิลปินเหมือนไปควบคู่กันนะ
อืม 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 เนียน อืมเพราะฉะนั้นก็เขาเรียกว่าเนี่ยผลักดันกันไปช่วยกันไปช่วยโพสต์โปรโมทวงวงก็จะมีงานให้คุณก็เป็นการโปรโมทคุณในตัวแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
พยายามถ่ายคลิปของตัวเองถ่ายเขาเรียกว่า
ทักทายแฟนคลับ
โชว์ตัวเองหรือว่าถ่ายผลงานของตัวเองเนี่ยลงเข้าไปในโซเชียลเยอะๆให้คนที่เป็นแฟนคลับเราแล้วเนี่ยให้เขาได้ดูหรือให้คนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนคลับเราให้เขาได้เห็นอ่าให้เขาได้เห็นความสามารถของทั้งตัวศิลปินเองแล้วก็ของทั้งวงของภาพรวมขององค์กรนี่แหละครับก็คือเป็นคำที่เขาเรียกว่าคำแนะนำดีกว่าเนาะไม่ได้คำสอนเนาะคำแนะนำของทาง
ค่ะ ค่ะ ให้เขาได้เห็น ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้บริหารแล้วก็เป็นคำแนะนำของ เขาเรียกว่าเจ้าพ่อโซเชียลอันดับหนึ่ง
ค่ะ
อ่าที่เขารู้สึกว่า
ไม่ใช่ว่าทำแรกๆ คือบอสโจอ่ะขออนุญาตนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าบอสโจเองนะคะทำแรกๆแล้วจะประสบความสำเร็จแบบพุ่งเลยนะ
อืม อืม
เพิ่นก็ค่อยๆเติบโตจากคนดูเล็กๆน้อยๆจนถึงณตอนนี้ผู้ติดตามโอ้โหสองล้านกว่า
อืม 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 แมน
และเราเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาเราก็เลยเห็นด้วยกับโค้ดนี้เป็นอย่างมากค่ะ
อืม อืม ใช่ครับ
เนื่องจากว่าบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เดินแบบก้าวกระโดด แต่เราค่อยๆเดิน
อืม
แต่เราก็เชื่อว่ามันจะต้องดีแน่นอนในสักวันค่ะ
อืม ครับอืมเขาเรียกว่า เดินไปแล้วก็จะถึงที่หมายเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าอยู่ที่ว่าใครถึงเร็วถึงช้า
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ตัวเราด้วย
ค่ะ
อยู่ที่ความพยายามเอ่อความขยันของเราด้วยนะครับผมอ๋ออืมถือว่าโพสต์โพสต์นี้ก็มาเป็นเขาเรียกว่าเราสามารถนำมาปรับใช้ได้นะ
อยู่ตัวที่เราขยันด้วย ใช่ค่ะ มัน เอาใช่ใช่ค่ะ
เราสองคนด้วยนะ
ค่ะ
อ่าบอสโจบอสโจโพสต์สอนลูกทีมเนาะ แต่เราก็
ค่ะ ได้รับคำสอนคำอันนี้ไปด้วย
อ่า เราก็นำมาปรับใช้เราได้นะครับผมถือว่าเป็นโพสต์ที่ดีมากๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่านี่แหละคือตัวอย่างแบบอย่างที่ดีเลย
ค่ะ
อืมในการทำงานในการที่จะตั้งใจทำอะไรนะครับ แล้วก็ในการที่จะอยู่ในโซเชียลอย่างไรให้เกิดประโยชน์ที่สุดแล้วก็ให้มันสร้างสรรค์ที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมสาวสีเนาะให้ดูบอสโจเป็นตัวอย่างเลยเนี่ยสุดยอดเจ้าพ่อโซเชียลละ
ใช่ ค่ะแล้วก่อน ค่ะ และก่อนที่จะประสบความสำเร็จเราก็ต้องเริ่ม
อืม
ก้าวก่อนค่ะ
ครับ
ก้าวแล้วก็นับหนึ่งไปก่อนแล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ
ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ได้มาแจ้งข่าวสารดีๆ ให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้งานอยู่ที่ข้างปตทนวนครนะครับ
ค่ะ
วันที่หนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานนะครับ อย่าลืมไปรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแบบจุกๆนะครับ
ค่ะ
เชื่อว่าวันนี้คนเยอะแน่นอน
ใช่ค่ะ
และนวนครก็คือเป็นเขาเรียกว่าศูนย์รวม
แลนด์มาร์ค
ศูนย์รวมของเขาเรียกว่าอะไรโรงงานอ่าโรงงานแล้ววันนี้เป็นวันแรงงานแล้วคนงานเขาหยุดกันหมดเลย
คนแรงงาน ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เชื่อว่าคนเต็มขยายสังกะสีไปโหลดเดอร์บอร์เดอร์ขยายสังกะสีไว้ใหญ่ๆเลยครับมือนี้รับรองว่าสังกะสีแตกแน่นอนครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มือนี้สาวสีเมืองเลยกับเบาโจดีไซน์อุ้ยตกไล่ตกไทยโอ๊ยตกเล่าตกไทยเหรอเฮ้าเดี๋ยวแฟนคลับเปิ้นสิวาน
ค่ะ ค่ะ สิเว้าลาวบ่
เจ้ากับเบาเล่าซา
ค่ะ
ลังเทือกับขืนบ่ได้พี่น้องขออธิบายหน่อยนึงอ่ะอันนี้นอกเรื่อง
ค่ะ
เบาโจน่ะเว้าภาษาอีสานได้แต่บัดนี้สาวสีเพิ่นเป็นคนเมืองเลย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเว้าภาษาอีสานน่ะบ่ชัดแล้วก็มันจะตกไปตกมาคันแม่นได้เว้าแล้วอ่ะมันจะมันจะไปกันต่อไม่ได้เข้าใจใช่ไหมสีถ้าสาวสีพูดภาษาอีสานแล้วผมก็จะกลายเป็นว่าผมจะสะดุดไปตามแล้วสีก็จะสะดุด
แม่น แม่นค่ะ ถ้าแม่นว่าสาวสีเว้าเนอเบาโจก็หลงหัวค่ะแล้วก็สะดุดแล้วก็ลืมสิ่ง
อ่า อ่า อ่าก็จะเหน่อเออ อืม
ที่สิเว้าไปแล้วก็อีกอย่างคือความหมายมันต่างกันพี่น้องหลายๆคำหลายๆอย่าง
ครับ อืมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีไทยมีอีสานผสมกันอย่างเงี้ย
หลายๆคำหลายๆอย่างค่ะได้เว้าอีหลีก็คือว่าบ่าวโจบ่เคยดูภาษาเลยเลยอยู่เลยมาจากปีแล้วสอง
อืม อืม สองปี
สองปี
เราก็ยังพูดไม่ได้นะภาษาเลย
ทุกมื้อนี้สาวสีเว้าหยังเป็นภาษาเลยบ่าวโจตกใจบางครั้งโทรหาผู้นั้นผู้นี้ว่าเฮาแบบมีปัญหาจังซั่นเฮาก็แค่ว่าเฮาน่ะอันเปิดประตู เปิดประตูบ่ได้
อืม
ออกไปบ่ได้แต่ความหมายของเราคือประตูเราพัง
อืม
อย่างคำว่า ฮ้าง
อืม
บ้านฉันมันฮ้างประตูฮ้าง
อืม
บ่าวโจ้เดี๋ยวประตูบ้านบ่าวโจ้พังล่ะ
ประตูพังตัวเนาะ
เออประตูพัง
อืม
บ้านสาวสีบ่เป็นฮ้างอย่างเดียวประตูโปดโปดคืออหยัง
เออเอออีกคำว่าประตูโปรดเนี่ยอย่างโทรศัพท์โปรดเอ้าโทรศัพท์โปรด
ประตูโปด เออ ไปโปดอะไรมันอืมรถโปด
โปรดเออรถรถอย่างเงี้ยรถเขาบอกว่าเธอบอกว่า อ่ะไปไม่ได้มารับหน่อยรถโปรดรถโปรดว่าสันรถโปรดรถโปรดนี่ยังคือรถโปรดว่าเฮากับฟูว่าเข้าใจเออนี่แหละพี่น้องอ่ะอธิบายให้ฟังกันสื่อดอกพี่น้องครับ
รถโปด ไปโปดอีหยังรถอืม <laughs> ค่ะ
โอเคเนาะสำหรับวันนี้เฮาลาไปก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ